กันจอมพลังพูดไว้ดีมากหลังรุ่นพี่มือสาดน้ำร้อนร่ำไห้เปิดใจ จากกรณีร้อนแรงรุ่นพี่สาดน้ำร้อนใส่รุ่นน้องกลางร้านอาหาร สังคมต่างจับตามองความคืบหน้าของคดี และวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก ล่าสุดกันจอมพลังได้พบกับรุ่นพี่มือสาดน้ำร้อน พร้อมกับพูดคุยและรุ่นพี่นั่งเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้พี่กันฟัง ซึ่งมีบางช่วงบางตอนพิมพ์ร้องไห้บอก ที่พี่กันพูดว่าใครอยู่ฝั่งหนูเดี๋ยวจะร่วงกันหมด สิ่งที่หนูได้รับมามันคือ น้องที่ไปกินข้าวกับหนูวันนั้น น้องเขาไม่เกี่ยว น้องเขาสนิทกันรู้จักกันมาเป็นปี ไม่ได้ตั้งใจหาเรื่องใคร แค่มันไปด้วย พอมันโดนเอาไปแขวน มันเลยเกิดความกลัว มันก็เลยมาสอนอ แล้วพูดว่าหนูอะบังคับให้น้องไป แต่ข่าวเอาไปตีว่าหนูบังคับน้องให้มา ในมุมหนูหนูรู้สึกว่ากูไม่ได้บังคับมึงนี่ อะไรอย่างนั้น ด้านกันจอมพลังบอกต่อว่าเวลานี้รู้หรือยัง ว่าการตั้งกลุ่มแบบนี้จำไว้นะ เวลามีเรื่องทุกคนล้วนเอาตัวรอด ทุกคนล้วนแต่รักตัวเอง วันนี้กลุ่มพวกเองแตกหมดแล้ว ทุกคนเอาตัวรอด นี่คือความรู้สึกที่เองต้องรู้สึก ที่เองบอกรักทุกคน ทุกคนต้องมารักกัน สุดท้ายรักตัวเอง สิ่งที่ควรคิดมากที่สุดคือ พ่อแม่ สุดท้ายหลังจากนี้ตำรวจคัดค้านประกันตัว คนที่ไปเยี่ยมข้างในคือพ่อแม่ พร้อมแนะนำว่า หลังจากนี้อะไรที่ผิดพลาด ทุกคนย้อนเวลาไม่ได้ เรื่องนี้คือบทเรียนชีวิต บทเรียนราคาแพง เราก็รับขอโทษคนที่เราไปทำเขา นอกจากนี้กันจอมพลังได้แสดงความคิดเห็นใต้ไลฟ์สดว่า หลังพูดคุยและฟังเรื่องราวจากรุ่นพี่มือสาดน้ำร้อน บอกว่าสุดท้ายก็ต่างคนต่างเอาตัวรอด ถึงขนาดร้องไห้บอกไม่อยากติดคุก ขอจบวันนี้ได้ไหมขอโอกาส ผมพูดตรงๆ คือให้ไม่ได้ เคสกันจอมพลังเคลียร์ไม่ได้ ส่วนคำขอโทษนั้นทุกคนลองตัดสินใจดู ว่าทุกคนเห็นความจริงใจในนั้นไหม อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ